สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูการตั้งค่าที่จำเป็นในตัว Battlefield 6 แล้วกัน คือตอนนี้เกมมันปิดไปแล้ว ผมก็เลยหาภาพประกอบไม่ได้นะ แต่เดี๋ยวจะไปหาในตัวเก่าๆที่มีแล้วกัน เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ไปที่ Setting นะ มาไปที่ Setting และ Gameplay นะครับ ไปที่ตรง Hold and Toggle ที่น่าสนใจใช่ไหม อันนี้คือวิ่งนะ Infantry Sprint น่ะ ก็คือให้กด Shift แตะเดียวนะ คือจะวิ่ง ถ้าเป็นคลิกอ่ะ ถ้าเป็นโฮก็คือเวลาเราวิ่งเราต้องกด Shift ค้างนั่นเองนะ ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าแนะนำผมแนะนำเป็นคลิกนะ มันจะได้ไม่เมื่อยนิ้วจนเกินไปนะ Double Tap Forward Sprint ก็คือกด W นะเหมือนเดินหน้านั่นแหละ จะกด 2 ครั้งเพื่อวิ่ง ผมว่าเนี้ยปิดไปดีกว่า ผมยัง คือณตอนนี้ยังไม่เจอความจำเป็นของตัวฟังก์ชันนี้นะ ว่ามันใช้ในรูปแบบไหนอะไรแบบไหน ต่อมา Weapon Zoom อันนี้ก็สำคัญนะ บางคนเขาถนัดแบบคลิกขวาใช่ไหมโฮเนี่ยคือคลิกขวา แล้วถ้าเกิดปล่อยมันก็จะยกเลิกซูมนะ ถ้าเกิด toggle คือกดครั้งเดียวขึ้นเลย ก็หมายความว่าอันนี้คืออย่างผมเล่นเนี่ยผมถนัด toggle คือคลิกขวาแตะเดียวแล้วก็ยกค้างได้เลยนะสำหรับใครที่ถนัดคลิกขวาค้างก็เปลี่ยนเป็นโฮนั่นเอง ส่วน steady scope ก็เหมือนพวก sniper ครับที่กดกั้นหายใจนะ ก็จะมีกดค้างหรือว่าจะกดแตะเดียวก็ได้นั่นเองนะเดี๋ยวดูต่อมีอะไร อันนี้ก็ request I revive ก็คือให้เพื่อนชุบนั่นเองนะ จะมีกดค้างหรือกดแตะเดียวก็ได้ มันต้องเป็น gameplay แล้วก็เลื่อนลงมา โอเค อันนี้ก็น่าสนใจคือ Double Tap Crouch for Sprint Slide เนี่ย ก็ถ้าเกิดว่าอย่างครั้งแรกที่ผมเล่นเนี่ยก็ไม่เข้าใจนะว่าสไลด์ยังไง คือในเกมนี้มันเป็นฟังก์ชันกดนั่งนะ กดย่อ 2 ครั้งอ่ะ Double Tap มันจะสไลด์นั่นเอง อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะ เพราะว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียในการเปิดและปิดนะ อย่างผมอ่ะไม่ได้ใช้อะไรผมก็จะปิด คือถ้าเราวิ่งแล้วเรากดย่อเนี่ยมันจะสไลด์เลย ถ้าเราวิ่งแล้วกดย่อจะสไลด์เลยนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิดเนี่ย คุณจะต้องกดย่อ 2 ครั้งนะ ก็คือกด left control 2 ครั้งอ่ะ หรือไม่ก็กด C 2 ครั้งนะเพื่อจะสไลด์นั่นเอง นี่ผมปิดไว้นะ คือมันอยู่ที่รูปแบบการเล่นน่ะ อันนี้ไม่ strict นะว่าจะเอาแบบไหน แต่นี้บอกให้เข้าใจว่าการสไลด์ของเกมนี้มันเบื้องต้นมันเซตมาเป็น double tap นั่นเอง ถ้าอยากสไลด์ง่ายๆก็ปิดซะ จะได้กดทีเดียวแล้วมันสไลด์ได้เลย เพราะว่าอันนี้มันจะมาสัมพันธ์กับอันนี้นะครับ Crouch Toggle Sprint เนี่ย เอาละครับ ในส่วนต่อมา Crouch Toggle Sprint เนี่ย ก็มันจะอธิบายยากหน่อยหนึ่ง ถ้าตามนี้มันก็จะบอกว่าเหมือนให้เราเลือกนะว่าเมื่อเราเริ่มวิ่งเนี่ย จะกลับไปในท่ายืน หรืออยู่ในท่าย่อต่อ คือเกมนี้มันสามารถย่อไปวิ่งไปได้นั่นเองนะ มันจะไปสัมพันธ์กับปุ่มนี้ต้องไปตรงที่เป็นเมาส์คีย์บอร์ดใช่ไหมแล้วเป็น Key Binding Key binding อ่ะ คือมันจะไปสัมพันธ์กับปุ่มตัว C นะ ถ้าใครไปเปลี่ยนเป็น left control ก็จะไปสัมพันธ์กับปุ่มนั้นแทนนะ Crouch toggle เพราะว่าถ้า hold เนี่ยก็คือหมายถึงว่า ผมกด left control ใช่ไหม แล้วถ้าผมปล่อยตัวเราก็จะกลับมายืนนั่นเอง มันเอาไว้สไลด์นั่นเองนะ อันนี้มันเลยเป็น hold เราเข้าใจละ ส่วนถ้าเป็น crouch toggle เนี่ยมันคือเหมือนเวลาเข้าที่กำบังครับกด C กด C แล้วถ้าเราปล่อยปุ่ม C เนี่ยตัวเรามันก็จะไม่ยืนนะ มันก็ยังจะย่ออยู่ ดังนั้นไอ้ crouch toggle sprint ที่เห็นนะครับอยู่ไหนว่า gameplay ดังนั้นไอ้ crouch toggle sprint คือมันจะให้เลือกนะว่าสำหรับปุ่ม C นะเวลาเรากดใช้เสร็จแล้วถ้าเรากดวิ่งเนี่ย มันจะลุกขึ้นวิ่ง หรือมันจะวิ่งขณะที่ย่ออยู่นะ มันจะมีให้เลือกนะ ถ้าจะสรุปง่ายๆ ก็คือมันใช้สำหรับตัว crouch toggle นะ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็น crouch เนี่ยกดวิ่งมันก็จะวิ่งขณะย่อตัว ถ้าเกิดว่าเรากด stand อ่ะ มันก็จะยืนขึ้นวิ่งนั่นเอง ก็แล้วที่น่าสนใจอีกเหรอ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ก็จะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดใช่ไหม ก็มาเซตปุ่ม อันนี้ก็มาปรับตามความถนัดแล้วกันนะปุ่มย่อเนี่ย ถ้าเกิดกดโฮเนี่ยก็คือ L control ค้างไว้หรือจะเป็น toggle เราจะสลับกันก็ได้นะ อย่างบางคนชินแบบกด L control เนี่ยครั้งเดียวแล้วมันย่อตลอดเนี่ยก็มาสลับปุ่มกันตรงนี้ได้นะครับ ปุ่มที่น่าสนใจอีก ก็น่าจะเป็นอันนี้นะ ถ้าผมอ่ะ grenade เนี่ย อย่างผมไม่ถนัดเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเป็นเมาส์4นั่นเองนะเปลี่ยนกันได้ กับ gadget 1 gadget 2เนี่ยเบอร์3เบอร์4เนี่ย ผมว่าควรเปลี่ยนนะ แล้วแต่คุณจะถนัดเดี๋ยวผมขอ test ก่อนนะมันใช้แกะ ALT ได้ปะไม่ได้นะ มัน mix ALT ไม่ได้ มัน mix เมาส์4เมาส์5ได้นะ เมาส์3เมาส์4ได้ โอเค ถ้าไม่เอาก็กด ESC นะ เนี่ยถ้าให้ผมแนะนำนะเนี่ยมันแอบมีดอกจันติ๊กอยู่เหมือนกันนะเอ๊ะหรือว่าเราไปปรับเองวะ ก็ผมว่าที่น่าสนใจน่าจะมันน่าจะมีดอกจันให้นะ Gadget 1 Gadget 2 เนี่ย ไปปรับกันเอาเองนะว่าอยากจะเป็นปุ่มไหน คือบางทีเลข 3 กับเลข 4 ของเราใช่ไหมมันไปโหลดมือซ้ายเราเยอะไปทำให้เราได้ไม่เขาเรียกว่าอะไรทำให้เรา action ได้ไม่เต็มที่นะ ถ้าไปปรับเป็นปุ่มทางด้านเมาส์มันก็ดีกว่านะ หรือว่าไปปรับปุ่มที่คุณถนัดกว่านี้ไม่งั้นตอนคุณกดเบอร์ 3 เบอร์ 4 อย่างผมใช่ไหมเบอร์ 3 เบอร์ 4 เราต้องใช้นิ้วชี้อ่ะ มันทำให้เราเคลื่อนที่ทางขวาไม่ได้นั่นเอง ก็ไปปรับกันเอา มันมี toggle laser ด้วย toggle flashlight นะตอนนี้ยังไม่มีฟังก์ชันพวกนี้ออกมานะ ถ้ามีเดี๋ยวค่อยมาดูกัน ก็เอาละครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น setting คร่าวๆแล้วกันพอดีเกมมันปิด ก็เอาเป็นว่าหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ